สวัสดีจ้าทุกคน เห็นถืออะไรเอ่ย อันนี้ผักกระถินเตรียมตัวจะกินกับ <coughs> ตำถั่ว ผสมกับบักฮุ้ง เข้ากันดีนักแล แล้วก็ อะไรนะ เข้ากันกับขนมจีนเนาะทุกคน หลายๆอย่างเข้ากันได้หมดทุกอย่าง ผักกระถินน่ะมีประโยชน์ เข้ามาในสวนครับวันนี้ โอ้ เมื่อวานนี้ยังหุ้มอยู่เลย วันนี้ออกแล้วครับเนี่ย แตกละ ดูสิ หอมทองครับผม หอมทองดกมากเลย อันนี้ก็อยู่หลังสวนครับ อยู่หลังสวนแล้วก็จะพาทุกคนมาชมผักชมอะไร นี่แหละครับที่ปลูกไว้ นี่มีไต้หวันจริงๆแล้วอ่ะ ไต้หวันจริงๆแล้วอ่ะ ไม่มี ผงชูรสนะ ต้นผงชูรสนะ นี่ เอามาปลูก คนไทยอยู่ที่ไหนก็ต้องเอามาปลูก เพราะว่าถ้ามีสถานที่ปลูกก็คือเอามาปลูกเลยครับทุกคน เพราะว่ามันได้ กินผักบ้านๆเราเนาะทุกคนเนาะ นี่อีกหนึ่งอย่าง สองอย่าง นี่ทุกคนดู ใบชะพลูครับผมนี่ เห็นไหมครับ ใบชะพลู ใบชะพลูนี่ปลูกนิดเดียวแล้วก็แผ่กระจายออกไปเยอะแยะมากเลยครับ มีประโยชน์มหาศาลเนาะ ผักทุกอย่างมีประโยชน์ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวจะนี่ก่อน มันมีความสุขอะทุกคน มีความสุขตรงที่ว่านี่มะละกอ มีความสุขตรงที่ว่าได้เข้ามาสวนมาอะไรแล้วอะมีความสุข สีเขียวขจี นี่ครับ เดี๋ยวมา นี่อีก อันนี้ให้ทายว่าผักอะไร ให้ทายว่าผักอะไร ผักหวาน ผักหวาน นี่ก็ไม่ได้ซื้อหรอก ปลูกเอง นี่ดูนี่ครับ
กระชายธรรมดาครับ กระชายขาว กระชายดำไม่มีครับ
เป็นไงทุกคน นี่ผักหวานป่า
กินแล้วแข็ง
ผักหวานป่า จะให้ดูครับผม นี่ผักหวานป่าครับ นี่ต้นเนี้ย เนี่ย ผักหวานป่า เอามาปลูก มีสองต้นครับผมนี่ ต้นหนึ่ง ผักหวานป่า
มีพันธุ์ในป่า ผมก็อยากได้พันธุ์อยู่ แต่
นี่ก็ชะอม ตำลึงกำลังแตกเลยพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย เบิ่งเนี่ยครับ วันนี้มาอวดสวนสักหน่อย แต่วันเนี้ยเริ่มจะหิวแล้ว ไปเก็บมาอยู่ไอ้ของไต้หวันนั่นเลยทุกคน แต่ว่าไต้หวันเขาไม่กินไง ผมเก็บมาก็เลยให้น้องๆเขาแกะ วันนี้ก็จะตำส้มตำกิน แล้วก็วันนี้ก็ย่าง ทุกอาทิตย์นะครับ พากันกินกัน คนไทยในไต้หวันก็จะประมาณนี้ครับทุกคน มีความสุข เพราะว่าหนึ่ง ก็คือว่า รักกันแหละครับ คนไทยเนาะมีอะไรก็แบ่งๆกันกินไป มีความสุขครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนให้สู้ๆนะครับผม ให้มีสติทุกๆอย่างในการดำเนินชีวิตนะครับ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม มาเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็มาโชว์สวน สวยๆ มาโชว์ผักที่เราชอบทานนะจ๊ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า